ครับสวัสดีครับก็มาอยู่กับชายบ้านนานะครับพอดีนะครับ ทอเรซิ่งช็อปครับเขาโทรเรียกมาครับไม่รู้ว่าเป็นงานวันเกิดหรือว่า อะไรนะครับนี่ผมก็มานะครับ ตามที่เขาโทรเรียกมาครับ ดูนะครับเพื่อนฝูงมาคอยเต็มเลย ครับ นี่ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
เอานะ
ว้าวสวัสดีครับโอ้เสียต๊อกอาจารย์ต๊อก
น้าไปไหนมา
โอ้ยสวัสดีครับทอร์ซิ่งช็อปโอ้โหเสียต้อง โอ้ยสวัสดีครับ
มาไง มาไงมาไงมาไง
ก็ไม่รู้นะครับท่านเป็น
มาไงมาไงไม่ได้รับเชิญมาไงมาไงมาไง
ไม่ เดี๋ยวท่านเป็นคนโทรเรียกผมท่านมาชี้ผมทำไม
น้ามั่วหรือเปล่าน้ามั่วหรือเปล่าน้ามาไงนี่มอไซค์วินหรือว่านี่
ไม่ใช่ถ้าพูดอย่างนี้ผมผิดสิ
เอ้า
กลับบ้านไปกลับบ้านไป
ไม่ผมไม่กลับหรอกบ้านน่ะ
น้ามั่วแล้ว น้ามั่วแล้ว
เดี๋ยวผมจะกลับบ้านทำไมบ้านผมอุตส่าห์ยกมาตั้งเป็นหมื่นเป็นแสน
น้ามาอะไร
โอ้ยตายเลย
มาสวินมานี่
อะไรของมัน
โอ้ย
มาสวินหรือว่าอะไร
แม่
ตอนนี้เขาเคอร์ฟิวเขาล็อกอยู่อันนี้มัน
น้ามั่วเลยน้ามั่วมาก
อะ ไรล็อกที่ไหน
ครอบครัวผมก็คือผม มายังไงนี่อ้าวพูดมาไง
เอาตกลงผมผิดใช่ไหม
มาถ่ายทำไม
เอาถ่ายสิ ก็คุณโทรเรียกผมมาผมก็ต้องมาถ่ายคุณดิ
อะไรของน้าอะไรนะ
เอา
กูยังไม่ได้โทรหามึงเลย
ไม่ได้โทรหาใช่ไหม
มึงขออนุญาตยัง
ขอแล้ว
ของใคร
ขอใคร
ขอกับทอเรซิ่งช็อปนี่แหละกำลังที่จะชี้กล้องนี่แหละ
อ้าวลืมไปเอาโอเคจัดไปอย่าให้เสีย
เอานะครับคือการหยอกกันเล่นนะครับผมก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็มีแต่เพื่อนฝูงกันที่รู้จักกันนะครับ กับน้องๆเนาะจันต๊อกใส่แว่น
ชายชายพระ
โอ้โหนี่ก็มีช่อง YouTube เหมือนกันนะครับ
ชายใจพระ
ชายใจพระใช่ไหม
ใช่จ้ะ
โอ้โหต้องเดินตามพระอย่างเดียว
รับจ้างทวงแชร์ตอนแหลถ้วยแฟลต
เอาก็คุยไปเอาคนนี้เป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์อยู่กับครับสวัสดีครับ
ช่างกัก
เป็น ช่างกักใช่ไหมช่างกักอยู่กับอะไรนะสายเก้า
สายก้าครับผม
สายตรีเก้านะครับผม นั่นก็ที่นั่งอยู่กับโมไซค์นั่นก็คือก็มีช่อง YouTube เหมือนกันนะครับ ครับช่องอะไรครับผม ครับ
ช่องเฟซถ่ายเล่นๆนะครับ
อ๋อ
ช่อง YouTube ถ่ายเล่นๆไม่ถ่ายจริงถ่ายเล่น
ถ่ายเล่นๆใช่ไหม ถ่ายเล่นโอเคครับผมเข้าใจอยู่ครับ ครับถ่ายเล่นนะครับ
ตีเลยไหมตีเลยไหมตีเลยไหม
โอ้ยตายเลย
ตีเลยไหมตีเลยไหม
เล่นอย่างเดียวไม่เอาจริงเอาจังใช่ไหม
ไม่เอา
อ๋อถ่ายเล่น
ไม่จริงจัง
ๆนี่ครับพิธีกรของผมที่ไปเที่ยวประเทศ อะไรกัมพูชา
ว่า
ว่าอะไรล่ะ
เอา
อันนี้เจ้าของช่อง
โอ้โหตายเลย
เจ้าของช่อง
นี่อันนี้เมล็ดทานตะวัน
ครับเมล็ดทานตะวันผมรู้จักอยู่ครับ
ไปกินไหมกินป่ะ
ไม่กินหรอกครับผม
ฮะ
เจ้าของช่องอ้วชอบลือแต่ผัวลือไม่ชอบอ้ว
โอ้ตายเลย
นั่นแหละ
ไอ้ต๊อก
เอาไง
เอา
โอ้
โอ้ยจะมีการรางวัลยางมอเตอร์ไซค์อีก
เอา
โอ้โห นี่แหละครับ นี่ครับนี่คือเป็น เฮ้ยงานวันเกิดของใครอ่ะ
สอง
เดี๋ยวต้อง
หือ
งานวันเกิดของใคร
น้าจะถ่ายไหมน้าจะถ่ายเปล่า
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้
ถ่ายเปล่า
โอ้ถ่ายสิ แม่มีเซอร์ไพรส์อีก
12คือล้อหลัง
รอหลังพอดีเลย
อันนี้ทีมได้จากสปอนเซอร์
เฮ้ยเมื่อก่อนมันขี่จักรยาน
ไอ้บ้า
ไอ้ว่าอะไรวะ
พี่บ้าอันนี้ได้จากสปอนเซอร์ไม่ใช่
เออ
M150 โอ้
โอ้ใช่
อันนี้ รุ่นต่อรุ่น
มึงก็ว่าไปเนาะ
อันนี้
เออ
มาตินเอ็ดเวิร์ดเหยี่ยวแสงมือเทวดา
เออ เออ
ครอบ
อ้าวไปน่านเน้นไหม
เฮ้ยรถอยู่นี่รถนี่
เออ
เดี๋ยวลืม
ไอ้ซีแล้วนะมึง
เฮ้ยลูกใครวะ
โอ้
ลูกใครลูกใคร
ลูกผม
อ๋อลูกผม
ลูกชายใจพระ
ไอ้ชายใจพระ
ชายใจพระ
ตายแล้วเนี่ยมีคนธรรมะธรรมโมมาอยู่ด้วยเนี่ยผมทำใจลำบากเลยอ่ะ
อายุวันหน่วยสุขวยพลวย
ไอ้นี่มันใหญ่ไปอันนี้มัน 64
โอ้
โอ้ย
ไอ้มาตินมัน 12 12ใช่
ตายเลย
12 ใช่ 2
ไหม อันนี้ใจเปิ้ล
ครับวันนี้ก็
อายุวันหน่วยสุขวย พระรวย
วันนี้ก็มาสนุกเฮฮาปาร์ตี้ครับเป็นคลิปฮาๆกันไป ก็ ไม่รู้วันเกิดใครดอก เขาให้ผมมาผมก็ถ่ายไปงั้นแหละครับ
ใคร
นั่นครับช่างทีน
ถามก่อนว่าใครให้มา
ไอ้
แก้ปติ
ไม่รู้หรอกแต่ผมได้รับโทรศัพท์ปุ๊บเขาให้ผมมาผมก็มาครับ เอ๊ะพูดอย่างนี้มันหาเรื่องกับผมหรือเปล่าเนี่ยเจ๊ต้งนี่
อ๋อไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะอย่าลืมนะดีดีเรซซิ่งทีวี
ใช่ไหม ใช่ไหม
ฟังได้ทันไหมฟังทันไหมเนี่ยดีดีเรซซิ่งทีวีภาษาอังกฤษ นี่ไปติดตาม
<laughs> เฮ้ยปั่นจักรยานหรือขี่มอเตอร์ไซค์
ทุกอย่างเกี่ยวกับความเร็ว
โอ้ยทุกอย่างใช่ไหมทุกอย่าง
อย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะ
ครับครับครับ
นะจ๊ะอย่าลืมนะจ๊ะ
ได้จ้ะ นี่เห็นไหมนี่ครับ โอ้สนุกสนานปาร์ตี้กันไป
นี่ครับ
ครับผม ไอ
อะไร
เนี่ย ห้ามถ่ายขวดเหล้าขวดเบียร์นะครับ
โอ้ยลืมใส่แมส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 
เพราะมัน <laughs> จะใส่ทำไม
แมสแมส
มันสายซะแล้วโอ้ยชายใจพระ
ใช่ ใจพระกับชายบ้านนา
เอ้ย อะไรมันจะลงตัวขนาดนั้น โอ้ย
คุณตามคิดลูก
ครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ จบกับเสี่ยโต้งนะครับผม
ไม่ใช่
อย่าลืม อย่าลืม ดีๆ เอา เดี๋ยวก่อน
อะไรอีกแหละ
มานี่ก่อนที่ ดีๆ เรซซิ่งทีวี อย่าลืม
โอ้
จำยัง จำยัง จำยัง
ครับ ครับ ครับ
ไม่ใช่เสี่ย
จำหรือยัง โอ้ ถามก่อน จำหรือยัง
ครับ จำแล้วครับผม
ดีๆ เรซซิ่งทีวี ภาษาอังกฤษดี
ครับ ครับ ครับ
เออ ไปติดตามด้วย ไปติดตามด้วย
ครับผม
เอ้า จำหรือยังเนี่ย มาใกล้ดิ มาใกล้ว่าจำหรือยัง เออ ดีๆ เรซซิ่งทีวี
ไม่ใช่ อย่ายกนิ้วกลาง
โอ้ เดี๋ยว
โอ้ นี่ มา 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 โอ้ ตัดออก เมื่อกี้มันตัดออก
โอ้ ตาย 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 ตาย
หันมาทางนี้ก่อน
เอ้ย ครับผม เอา
มึงจำกูไว้
ครับ แหม ชวนมากินแล้วมาขู่อย่างนี้นะ มันคือหรือเปล่าเนี่ย คนเรานี่
กินกับเสี่ยโต้งเหล้าเบียร์ไม่หมด
โอเคครับ
ตกนอนทั้งคืนแม่งตรงนั้น กินกับเสี่ยกรุงตรงไหนบอกเลยว่า ต้องการอะไรบอกมาเลยจัดให้
ครับผม
เดี๋ยวกูซื้อกิน เดี๋ยวกูซื้อกิน
ครับ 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 ครับ
เอ้ย เดี๋ยวซื้อให้ อย่าไป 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 อย่าไป
ครับ ยาวๆ ไปนะครับ คลิปฮาๆ สนุกๆ นะครับ อย่าดราม่านะครับผม คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม
อายุวัน